ต้นเทียนนาก็จะเป็น วัชพืช จะเกิดในบริเวณที่มีน้ำ บริเวณ คลอง บริเวณที่ชุ่มชื้น ที่รกร้างว่างเปล่า แล้วก็บริเวณที่มีน้ำขัง ได้บริเวณริมน้ำ และที่สำคัญตัวนี้ ถ้าอยู่ในท้องไร่ท้องนาก็จะเกิด ในนาข้าว เวลาที่เกิดในนาข้าว ก็จะทำให้ อ่า เป็นวัชพืช และก็ไปแย่งสารอาหารจากต้นข้าว แล้วก็ที่สำคัญ ต้นไม้ชนิดนี้ จะโตขึ้นได้ เกือบหนึ่งเมตร ถ้าหากว่า สารอาหารอุดมสมบูรณ์ ซึ่งสมัยก่อนที่ เกษตรกรรมยัง ไม่ได้มีการใช้ สารเคมี ต้นพืชชนิดนี้ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของพวก กบเขียดแมงดา ก็คือเป็นที่หลบซ่อนที่กำบัง แต่ปัจจุบันนี้เนื่องจาก เกษตรกรก็อาจจะหันมาใช้ ตัวยาสารเคมีเพื่อที่จะกำจัดวัชพืชชนิดนี้ ก็จะทำให้ตัวพวกกบเขียด ปลา ปลาเล็กปลาน้อย กุ้งต่างๆ สูญพันธุ์ไปด้วย เนื่องจาก สารเคมีไม่ได้ทำลายแค่ตัว วัชพืชชนิดนี้ ยังทำลาย ระบบนิเวศ แหล่งอาหารที่เป็นอาหารของ ชาวไร่ชาวนาสมัยก่อน เป็นไปตาม อาจจะเป็นไปตามวัฏจักรของ กาลเวลา หรือว่ายุคสมัยของ การทำเกษตรกร สมัยก่อน ต้นพืชชนิดนี้ถ้าหากว่าเกิดในที่นาก็จะมีการ ถอน หรือตั้งแต่ตอนที่เขายังเล็กๆ ก็สามารถที่จะทำไถกบ ทำให้ นำตัวพืชชนิดนี้ไปบำรุงดิน เพราะว่าถ้าหากว่าเราไถกบหรือว่าทำหมักในดิน ก็จะทำให้ได้พวกสารอาหารพวกไนโตรเจน บำรุงดิน ทำให้เป็นปุ๋ย ตามธรรมชาติ แต่ปัจจุบันนี้ คน ก็อาจจะเลือกใช้วิธีการกำจัด โดยการ ใช้เป็นยาฉีด ยากำจัดวัชพืช ก็จะทำให้ ระบบนิเวศ ซึ่งเป็นแหล่งอาหาร สูญพันธุ์ไปด้วยเช่นกัน ซึ่ง ก็มีโอกาสได้ กลับไป ในบริเวณที่เขา ที่เคยอยู่อาศัย หรือว่าที่ไร่นาของตัวเอง สมัยก่อนก็จะมีพวกกบเขียด ลูกอ๊อด กุ้ง ปลาซิว ปลาเล็กปลาน้อยอุดมสมบูรณ์ แต่พอกลับไปในปีนี้ ก็จะปรากฏว่าพวกเขียด เขียดจะนากบเขียด ไม่มี แมงดาไม่มี ปูไม่มี เพราะว่าคนที่มาทำ อ่าข้าวหรือว่าทำ นาแทน เราแทนพ่อแม่เราก็เขาก็เลือกที่จะใช้พวกสารเคมี ก็ทำให้ อ่า สูญเสียโอกาสในการ ได้ พวกกุ้งกบเขียดปูหอยปลาที่เป็นแหล่งอาหารตามธรรมชาติ ของเราก็สูญสิ้นสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ไป คิดว่าถ้าหากว่ามีโอกาสได้กลับไป สำหรับเรื่องของวัชพืชชนิดนี้กับ เรื่องของการแลกมากับการสูญเสียแหล่งอาหาร เราคิดว่าเราก็น่าจะเลือกวิธีที่ไม่ใช้สารเคมีน่าจะดีกว่า สำหรับต้นเทียนนาปัจจุบันนี้ หลายๆท่านหรือว่าคนรุ่นใหม่ก็อาจจะ อาจจะรู้จักน้อยหรือไม่รู้จักเนาะ สำหรับ ตัวนี้ถ้ามองให้เป็นวัชพืชก็เป็นวัชพืช แต่ถ้ามองในด้านการนำมาใช้ ประโยชน์ก็จะมีประโยชน์ ก็แล้วแต่มุมมอง ก็สำหรับ หลายๆท่านก็จะ รู้จักกันสำหรับต้นเทียนนา นอกจากเรื่องความ เป็นวัชพืชไม่เป็นวัชพืชก็ยังมีเรื่องของความสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอกก็จะมีลักษณะดอกสีเหลืองเป็นไม้ล้มลุก แล้วก็มีลักษณะเป็นแหล่งอาศัยแหล่งหลบซ่อนของพวกกบเขียดแหล่งอาหารของมนุษย์ตามธรรมชาตินั่นเอง ถ้าหากว่าพื้นไหนที่ไม่มีสารเคมี ฉะนั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่ เป็นดัชนีชี้วัดในเรื่องของ ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ แหล่งนั้นๆ และก็ที่สำคัญก็คือปราศจากการใช้สารเคมีด้วย ก็ถ้ามีโอกาสก็คิดว่าจะกลับไปฟื้นฟูแหล่งอาหารของเราให้กลับมาอุดมสมบูรณ์เช่นเดิม อันนี้ก็เป็นการ ย้อนย้อนเหมือนกับย้อนวันเวลาไป ก็สมัยก่อนก็เคย ได้ไปถอนในนาข้าวสำหรับต้นเทียนนา ก็จะมีความสวยงามมีดอกสีเหลือง ก็จะมีหนอนผีเสื้อมาเจาะ มาหรือว่ามากินใบ หนอนก็จะออกเป็นลักษณะสี เวลาที่กลายเป็นผีเสื้อก็จะเป็นลักษณะของผีเสื้อสีเหลืองบิน ตามท้องไร่ท้องนาเป็นธรรมชาติที่ อาจจะขาดหายไปในปัจจุบัน สำหรับ ปัจจุบันนี้คนก็อาจจะ ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของความอุดมสมบูรณ์หรือว่าธรรมชาติหรือว่าการปลอดสาร ไม่ได้คำนึงถึง ก็พากันใช้สารเคมีกัน อย่างล้นหลาม ก็ทำให้เกิดการเจ็บป่วยตามมา ซึ่งสารเคมีก็จะมีผลกระทบต่อร่างกายสะสม ทำให้เกิดอาการเจ็บป่วย ถ้าได้รับกันมากๆก็ทำให้เป็นหมัน มีบุตรยาก หรือแม้กระทั่ง เป็นสารก่อมะเร็ง เป็นภัยเงียบ ที่สำหรับคนไหนที่สัมผัสเยอะๆ ก็ทำให้สุขภาพ มีปัญหาสุขภาพตามมา มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยตามมา ถ้าไม่สังเกตหรือว่า ไม่คำนึงก็ อาจจะไม่ ได้รู้ว่าสาเหตุการเจ็บป่วย หรือว่าปัญหาด้านสุขภาพของคนที่เป็นเกษตรกร ที่ใช้สารเคมีมาจากสาเหตุอะไร หรือว่าอาจจะไม่ได้ใส่ใจหรือว่ามองข้ามไป มิฉะนั้นถ้าหากว่าท่านใดที่ อยากจะมีแหล่งอาหารมีความอุดมสมบูรณ์ของปลา อาหาร กุ้งปูก็อย่าใช้สารเคมี ก็ใช้การ เกษตรแบบเกษตรอินทรีย์ก็จะทำให้ความอุดมสมบูรณ์ กลับมากลับไปฟื้นฟูแหล่งอาหารของเรา เพื่อที่จะรองรับกับ ยุคที่ อาจจะเป็นยุคข้าวยากหมากแพงต่อไปนะคะ